สวัสดีครับแม็กแม็ก ออนทัวร์นะครับ บรรยากาศยามเย็น จะให้ดู ที่บ้านผมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น อันนี้จะเป็นคลองน้ำ ไม่คิดเลยว่าบัวจะเต็มคลองปีนี้ ทุกปีไม่มีไม่มีบัวเลยครับต้องมีคนเอามาปล่อย นี่บ้านผมก็ไม่ได้รวยอะไรนะจนๆอยู่แบบจนๆครับ ป่ากล้วย พ่อกับแม่เขาปลูกไว้ ทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยครับ ผมเป็นลูกชายคนเล็ก ไม่มีอะไรเป็นของผมเลย <laughs> อาจจะ แต่ พวกพี่ทรงพี่สาวนี่ครับแบ่งกันไปหมดแล้วครับที่ทาง เหลือผมคนเดียวยังไม่มีอะไรเป็นของผมเลย ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อนนะเขาก็ไม่รู้คิดยังไง แบ่งที่ให้แค่คนเดียว ที่เหลือที่จะเป็นของผมเนี่ยไม่มีทางที่จะได้เป็นครับ อันนี้ก็ผักสวนครัวนะครับเลาะคลองเลยครับปลูก เห็นไหม ภายในอนาคตวันข้างหน้าผมก็ต้องเอาเส้นทางนี้ตัดออกเพราะว่าที่ผมมันอยู่ข้างใน ผมก็จะใช้เส้นทางเนี้ยที่เดินเนี่ยตัดเป็นทางรถวิ่ง ใช้งบประมาณหลายอยู่